อัปเดต 2025 Wisdom International Buffet ยังควรตำไหมในราคาเริ่มต้น 1 ใบเทา ได้อาหาร 4 สัญชาติ วันนี้เรารวมไฮไลท์มาให้เพื่อนๆตัดสินใจแล้วค่ะ ประเดิมด้วยอาหารญี่ปุ่นอย่างแซลมอนซาชิมิและสดๆ ให้ไม่อั้น หอยเชลล์ทรัฟเฟิลหมี่เย็น ทานแล้วสดชื่นหอยตัวใหญ่เป้งๆ หรือจะเป็นซูชิเนื้อวากิวจัมโบ้ถูกใจแน่นอนเพราะเขาให้เนื้อเยอะข้าวน้อย เนื้อนุ่มลิ้นละมุน มาต่อกันที่อาหารไทยที่เด็ดอย่างกุ้งแม่น้ำเผาไซส์กลางตัวเบิ่มๆหัวกุ้งเยิ้มๆมาแบบร้อนๆเลย หรือถ้าใครอยากกินหมูกระทะเนี่ยทางวิสดอมก็มีมินิหมูกระทะนะคะ ถัดมาเป็นอาหาร Western ค่ะ กับกุ้งแม่น้ำบิยอสคือดีมากไม่เลี่ยนเลยค่ะ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลบอกเลยว่าแอดชอบมาก ตัวซุปหอมทรัฟเฟิลรสชาติเข้มข้นทานคู่กับขนมปังอาหารจีนมาเริ่มเลย เป็ดย่างเนื้อแน่นนุ่มทานกับน้ำซอสเข้ากันมาก ยังมีเสี่ยวหลงเปาซุปกุ้ง คือทุกคนต้องมาลองจริงๆ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีของหวานอีกพุดดิ้งไอศครีมวานิลาดึงๆ อันเนี้ยต้องสั่งข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงหอมหวานมากค่ะราดกะทิกินกับข้าวเหนียวใบเตยอร่อยมาก ทั้งหมดนี้คัดแค่เมนูเด็ดๆที่ให้ 10 เต็ม 10 เท่านั้นนะ ยังมีเมนูอีกหลายเมนูเลย ถ้าถามเราคือคุ้มต้องจัดอีก ชาวนนทบุรี follow เราไว้เลย ถ้าชอบร้านหรูแกมๆแบบนี้